โทนี่เปิดบ้านที่เขาใหญ่พาทัวร์ทุกซอกทุกมุม เท่มีสไตล์อย่างกับอยู่เมืองนอก แต่งงานใช้ชีวิตคู่กันไปเมื่อช่วงปลายปี หกสาม ที่ผ่านมาสำหรับคู่ของแก้วจริญญาและโทนี่รากแก่น โดยงานจัดพิธีขึ้นที่ เดอะสเปนิชสแตร์ เขาใหญ่ พร้อมเผยว่าจากนี้ทั้งคู่วางแผน อาจจะรับงานในวงการน้อยลง เพราะอยากจะหันไปทำการเกษตรปลูกผักกินเอง เนื่องจากตกลงปลงใจกันไว้ว่าจะเป็นมังสวิรัติเลือกกินเนื้อสัตว์เพื่อสุขภาพ โดยปัจจุบันแก้วโทนี่ย้ายไปอยู่ที่บ้านเขาใหญ่เป็นหลัก เป็นบ้านพักตากอากาศที่ทุ่มทุนซื้อราคาหลายสิบล้าน แปดหลัก เป็นบ้านกลางป่าธรรมชาติสไตล์เหมือนอยู่ยุโรปหลังใหญ่อลังการกับพื้นที่สุดกว้างขวางเต็มไปด้วยป่าเขาธรรมชาติ โดยมีการตั้งชื่อว่าบ้านแฮปปี้โฮมอีกด้วย จะสวยและน่าอยู่ขนาดไหนเราไปชมกันเลย